อาจจะกำลังเกิดคำถามนะคะว่าบรรยากาศทางการเมืองที่ดูเหมือนจะคลี่คลายอุณหภูมิลดความร้อนแรงลงไปบ้างเมื่อกลุ่มกปปสยุบรวมการชุมนุมเหลือเวทีเดียวที่สวนลุมพินีจะทำให้นำไปสู่การเจรจาหรือว่ากำลังเป็นบรรยากาศที่รอการปะทุระลอกใหม่วันนี้คิดยกกำลังสองกับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีค่ะมาที่ประเด็นแรกก่อนนะคะเรื่องของกปปสเหลือเวทีเดียวแล้วคุณชายประเมินว่ายังไงคะ
ผมว่าดีนะฮะ ดี ผมคิดอย่างนี้นะฮะดูกปปสเนี่ย ก็ทำสำเร็จมาหลายเรื่องแล้ว ตั้งแต่ ขจัดพรบ นิรโทษกรรมจนล้มเหลวไปแล้วนะ หลังจากนั้นก็เรียกคน หลายล้านเลย ให้ออกมาเผยใจตัวเอง ว่าฉันไม่เอาระบอบทักษิณอันนี้ต้องถือเป็นความสำเร็จที่คนได้ได้พูดใจตัวเอง ต่อจากนั้นก็กปปสก็ สามารถทำให้คนเชื่อได้ชัดเจนนะฮะว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย มีโกงกินกันอย่างมหาศาลนะฮะ แล้วก็ท้ายที่สุดกปปสก็ทำให้คนชี้ให้คนเห็นได้ว่ารัฐบาลนี้ล้มเหลวในหลายต่อหลายเรื่อง ตอนนี้ เมื่อทำมาสำเร็จขนาดนี้ ขณะนี้มันอยู่ในระยะที่รอ คือรอรอรัฐบาลที่สุกงอมเต็มที่แล้ว เมื่อไหร่มะม่วงใบนี้จะหลุดขั้วจะหลุดจากต้นสักทีเงี้ยนะ หรือรอให้ปปชชี้มูลอะไรเป็นต้นเนี่ย ระหว่างที่รอเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรนะนานเท่าไหร่ผมตอบไม่ได้ การที่กปปสทำเช่นนี้เนี่ยก็คือว่าต้องดูแลความปลอดภัยของคนนั่นแหละ การที่
เลยต้องยุบเหลือเวทีเดียวเนี่ยนะคะ
การที่มารวมไว้ที่สวนลุมพินีเนี่ยนะฮะผมดูว่าเป็นการดูแลความปลอดภัยของผู้ประท้วง มาอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยการดูแลความปลอดภัยทำได้ง่ายนะฮะ ตำรวจก็คงจะหมดหมดเลย หมดข้ออ้างที่จะเข้าไป ไปล้มเลิกการประท้วงเพราะประท้วงอยู่ในที่ที่เรียบร้อยอย่างสวนลุมเนี่ยนะฮะก็ถูกถือว่าถูกกฎหมายไม่ได้ไปกีดขวางการจราจรอะไรทั้งสิ้น การป้องกัน ความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยโดยรอบด้านก็จะง่ายขึ้นผมว่าอันนี้กปปสทำถูก
คุณชายประเมินว่าเป็นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพราะว่ากระแสผู้คนมวลชนที่ออกมาร่วมชุมนุมกับกปปสเนี่ยลดน้อยลงไปด้วยหรือเปล่าคะเลยต้องย้ายมาเหลือเวทีเดียว
ไม่ใช่ อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญคือว่าเขาอ่านแล้วว่าคนเนี่ย คนไทยเนี่ย คราวนี้เรียกมาไหร่ก็เรียกได้แล้วเพราะความไม่พอใจระบอบทักษิณมันแรงเหลือเกิน ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ลักษณะที่ว่าจะทำให้ระบอบทักษิณจะอยู่ต่อไปอย่างยืน อย่างอยู่ยั่งยืนยงเนี่ยคนไทยจะออกมาเองอันนั้นเมื่อเขาประมวลเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียแรงกระจายรวมซะดีกว่า เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ดีขึ้นแล้วก็จะดูแลได้ง่ายขึ้นจริงๆ แต่ผลพวงที่ได้ที่ผมชอบมากก็คือว่า มันทำให้เหตุการณ์เหมือนกับคืนสู่ปกติได้ การสัญจรไปมาจะเป็นปกติ และในที่สุดรัฐบาลก็จะหมดข้ออ้างที่จะประกาศเป็นสภาวะฉุกเฉิน ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย รัฐบาลก็ต้องประกาศเป็นเขาต้องยกเลิกภาวะฉุกเฉิน
ถ้ามองอีกด้านหนึ่งจะทำให้ผลกระทบหรือว่าความรู้สึกของคนต่อการชุมนุมเนี่ยลดน้อยถอยลงไปด้วยหรือเปล่าคะพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับผลกระทบของการชุมนุมน้อยลงไป
ไม่น้อยแล้ว ไม่ ไม่น้อยแล้วคราวนี้มันอยู่ไปอยู่ในใจประชาชน ในอย่างน้อยในกรุงเทพนี่ก็กว่าครึ่งกรุงแล้วละ ว่าว่าไม่เอาระบอบทักษิณนะตอนนี้ก็รอให้มะม่วงสุกงอมจนหล่นคาต้นแหละนะฮะหรือจะปปปปชมาชี้แจงก็ตาม รอไปเถอะนะไม่เป็นไรระหว่างรอเนี่ยรักษาความปลอดภัยก่อน แต่สิ่งที่ได้คือว่า ถ้าหมดข้ออ้างจะประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติจะกลับมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องขอ ขออะไรขอความเป็นธรรมจากสถานทูตต่างๆในประเทศไทยด้วยขณะนี้ผมว่า ส <coughs> ถานทูตคงต้องดูและมีใจเป็นธรรมกับเรา ถ้าถ้าเหตุการณ์เนี่ยอยู่ในลักษณะที่ปลอดภัยเพียงพอแล้วก็น่าจะมีการ ออกจดหมายอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้เหตุการณ์สู่ปกติแล้ว
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่รัฐบาลจะจะยกเลิกภาวะฉุกเฉินหรือไม่ซึ่งควรจะยกเลิกให้เร็วที่สุดนะ
ค่ะตรงนั้นก็เป็นมุมมองต่อการเคลื่อนไหวของกปปสนะคะซึ่งแน่นอนว่านปชเองก็จับตามองรวมถึงรัฐบาลรักษาการที่วันนี้ก็มีเสียงสะท้อนออกมาจาก <coughs> ทางคุณเฉลิมอยู่บำรุง ที่ระบุว่าผอสรสที่ระบุว่านายกรัฐมนตรีรักษาการก็จะต้องเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อไปรวมถึงท่าทีของนปชเองที่มีเสียงทำนองว่าน่าจะแบ่งแยกดินแดนไปเลยตรงนี้เป็นสัญญาณที่กำลังรอวันประทุหรือเปล่าคะสำหรับความรุนแรง
อันอันนี้อันนี้ไม่ดีนะไม่ดีคำว่าแบ่งแยกดินแดนไม่ดีแต่ผมก็ติดตามข่าว ผมก็มีเพื่อนอยู่ทางภาคต่างๆเยอะนะฮะ จริงๆแล้วเป็นคนกลุ่มไม่ใหญ่เท่าไหร่กลุ่มเล็กๆนะฮะที่พูดออกมา คนส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย เขาก็ยังรักประเทศไทยเขาไม่อยากไปแบ่งแยกหรอกนะฮะ จุดสำคัญคือว่าแต่กลุ่มเสียงเล็กๆเนี่ยอย่าให้พูดบ่อยอย่าให้พูดแล้วขยายไป การที่พูดว่าแบ่งแยกดินเนี่ยจริงๆมันผิดกฎหมาย ร้ายแรงเลย ผมก็แปลกใจว่าเมื่อคนมาพูดแบ่งแยกดินแดงเนี่ยธรรมดารัฐบาลไหนก็ตาม จะต้องเข้าจัดการจริงๆจนถ้าเขาไปหยุดถึงจะเป็นกลุ่มเล็กก็ต้องหยุดเพราะถ้าไม่หยุดเนี่ยจะพูดต่อไปนะ แต่ปรากฏรัฐบาลนี้ไม่ทำอะไร ไอ้คนที่ทำกลายเป็นกองทัพนะก็ทุกคนก็ทราบว่าเมื่อวานนี้วันที่สองเนี่ยนะฮะ ก็แม่ทัพภาคสามก็ให้มณฑลทหารบก ที่เข้าใจว่าที่แพร่แต่ที่พะเยาที่พะเยากับที่เชียงใหม่ไม่แน่ใจนะฮะที่พะเยาที่เชียงใหม่ ไปแจ้งความ แจ้งความว่าแล้วรู้เขาดูว่ากลุ่มไหนด้วย มีสองกลุ่มเท่านั้นเองที่เอาป้ายสปปล้านนาไปแล้วไปบอกว่าจะแบ่งแยกดินแดน ก็แปลกแต่จริงที่ว่าหน้าที่รัฐบาลตอนนี้ ไม่รัฐบาลไม่ทำ แต่กองทัพบกเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่แทนรัฐบาลแล้วอันนี้เป็น เป็นพัฒนาการที่น่าน่าสนใจมากนะคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้อยากแบ่งแยกดินแดนอยู่แล้ว แต่ถ้าขืนปล่อยให้พูดบ่อยๆเนี่ยมันไม่ดี
ค่ะแต่ว่าท่าทีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ถูกมองว่ามีความแข็งกร้าวมีความยืนหยัดในจุดยืนของตนเองมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อบอกว่ายอมตายเพื่อที่จะรักษาประชาธิปไตย
ก็ไม่เป็นไรรักษาประชาธิปไตยได้แต่รักษาประชาธิปไตยเนี่ยรักษาไปได้แต่แบ่งแยกดินแดนเนี่ยการรักษาประชาธิปไตยเนี่ย ไม่มีการแบ่งแยกดินแดนอยู่ในความหมายเลยนะฉะนั้น หน้าที่จะทำรักษาประชาธิปไตยก็หน้าที่หน้าที่ทำไปเนี่ยแต่หน้าที่รักรักษาไม่ให้มีการแบ่งแยกดินแดนนั้นยิ่งใหญ่กว่ารักษาประชาธิปไตย
โครงการรับจำนำข้าวที่คนกำลังติดตามอยู่ว่ารัฐบาลจะเดินหน้ามีมาตรการออกมาช่วยชาวนายังไงนี่ควรจะจับตามองยังไงต่อไปคะ
ผมก็ผมก็ตามผมก็ตามดูเห็นเขาก็เฉยๆกันอยู่นะฮะเฉยๆกันอยู่เห็นเห็นว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรีเกษตรก็จะเสนอ หนทางอื่นแล้วก็ก็ดูต่อไปกันนะฮะ เขาแต่คือปัจจุบันยังทำไม่ได้ คงยังไม่ต้องยังไม่ต้องดูถึงอนาคต
เอาละค่ะเป็นมุมมองจากหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนะคะในคิดยกกำลังสองวันนี้ถึงยุทธศาสตร์บรรยากาศทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นทั้งฝ่ายกปปส.และรัฐบาลรักษาการค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณชายมากค่ะ
ครับ